หัวต่อหัวต่อเขาได้เสียครับต่อหัวต่อเขาได้เสีย สีใกล้เคียงกันนะครับหัวคู่นี้ ลังสาดยอดคัมภีร์ไฟแดงนะครับ แต่แดงกว่านะครับ ตัวกันน้ำเงิน โหนดไซอิ๋วนะครับโหนดไซอิ๋วเป็นน้ำเงินนะครับตัวที่หันท้ายตอนนี้นะครับโหนดไซอิ๋ว คู่นี้ชิงกัน60,000นะครับ เป็นคู่ที่11ของวันนี้นะครับ ดำเกียร์ไปดำเกียร์ไป ดำเกียร์ไป มีไฟหยอดเกียร์หน้านะครับตัวดำอยู่ขวามือนะครับแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวา ลังสาดยอดคัมภีร์ขวัญใจ น้องสโนสุโขทัยนะครับ พบกับโหนดไซอิ๋วขวัญใจเจ๊ขวัญสุโขทัยนะครับ ตัวท้ายนี่ตัวดำนะครับตัวดำ แดงเกียร์ไป แดงกีไป ยังแหลกหยอดกันอยู่นะครับ อุปกรณ์วัวชนนะครับอุปกรณ์วัวชนท่านใดสนใจนะครับ สามารถเข้าไปชมได้สดได้ทุกวันนะครับใน ช่อง TikTok นะครับตะอูช็อปหรือว่าเส้นทาง อุปกรณ์วัวชนทุกชนิดนะครับ ตะอูช็อปเส้นทางวัวชนทุกชนิดหรือว่าจะเป็น เพจนะครับทางเพจ Facebook อุปกรณ์วัวชนทุกชนิดนะครับ แดงดันไปแดงจี้ไป แดงจี้ไปแดงดันไปแดงพอไปตั้งไว้ก่อนพอไปตั้งไว้ก่อน เอ้ยดำก็มียอดสวนนะครับ ดำก็มียอดสวน แดงคมไว้แดงคมไว้แดงกดไว้ โอ้ย ดำดันไป ดำดันไปเอาไกลรั่วเด้อไกลหัวเด้อ ไกลหัวเด้อรั่ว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  ดำดันไป ดำดันไป แดงกับนี้เอ้ยแดงก็แดงยัดรั่วก็โอ้ยยันครับยันครับแดงดันไปแดงทอไปแดงทอไปทอไปแดงทอไป แดงคมไป แหมเปลี่ยนคนละทีคนละทีครับ เอาเนอะเอาเนอะ ราคามาแล้วครับราคามาแล้ว บนรอบเตินแล้วครับ แดงพิงไว้แดงพิงไว้ มีทอกันทั้งคู่นะครับมีทอข้างกันทั้งคู่นะครับ แดงพิงไว้แดงพิงไว้ ดำจุกไว้นะครับดำจุกไว้แดงพิงโคดไว้ แดงเข้าข้าง แดงเข้าข้างได้ทอก็ ใกล้รั่วเนอะใกล้รั่วเนอะแดง ไอ้ดำม้วนมายังนะครับยังนะครับ ยังนะครับ เอาไปก่อนไปก่อน ได้ทอก่อนดำดันมาไอ้แดงดันมาแดงมาไอ้ดำควานมาหัวตรงครับไอ้ดำยกไอ้ดำยก เฮ้ย เฮ้ยไอ้ดำยกดำ โอ้ยยังมาได้นะครับยังมาได้กลับมาหัวตรงครับยังมาได้กลับมาหัวตรง มันจะแหลกทอนะครับกูนี่ แดงทำดีนะครับจังหวะนี้ แดงทำดีแดงทำดี ดำจุกไว้ดำเข้าข้างแดงฟาดมาหัวตรง ไอ้ดำวิทย์มาหัวตรง แดงไว้ ดำมันจะเข้าข้างเข้ามาได้นะครับ กอดเข่ากันอยู่กลางสนามนะครับกลางสนามอยู่เลย สองลองสองลอง ดำนั้นไปดำนั้นไป ดำล็อกหลังเขาไว้นะครับ ตัวดำล็อกหลังเขาไว้นะครับ ดำนั้นไป กลับมาหัวตรงละไอ้แดงฟาดมาไอ้แดงเข้าข้างแดงเข้าข้าง ดำยกไป กลับมาหัวตรงกลับมาหัวตรง ดำดำดันไป ดำดันไป ดำดันไป แดงโคมไว้แดงโคมไว้ดำ งัดไปแดงจี้ไปแดงโคมไว้ ดำงัดไปดำงัดไป ดำถือหัวบนอยู่นะครับดำถือหัวบนอยู่ ดำยกไป เฮ้ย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  ตัวแดงเหมือนจะใหญ่ยิ่งชนยิ่งใหญ่นะครับตัวแดงนี่ ยิ่งชนยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะครับแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวา ตัวแดงลังสาดยอดคัมภีร์นะครับขวัญใจหนองสโน สุโขทัย พบกับโหนดไซอิ๋วขวัญใจเจ๊ขวัญสุโขทัยนะครับชิง60,000ครับคู่นี้ คู่ที่11แดงพิงไว้แดงพิงไว้ เฮ้ยแดงมาข้าง แดงควาดมาหัวตรงครับ ครับมาหัวตรงครับมาหัวตรง ยังหัวตรงกันอยู่กลางสนามนะครับ ยังนิ่งๆเย็นๆกันอยู่นะครับนิ่งๆเย็นๆกันอยู่กลางสนามครับ ดำจุก แดงงัดไป ดำดันไว้ ดำกำเข่าเดินไป ดำกำเข่าเดินพาไป แดงกัดดักได้นะครับแดงดักได้นะ พาหัวพาตัวดีครับตัวแดงนี่ ผมดันไป เอ้ยเอ้ยแดงคมไว้แดงคมไว้ ดำกับพิงไว้นะครับ เอาไผ่จะท้อไผ่เอาไผ่จะท้อไผ่เอา แดงจะได้ท้อก่อน ตัวแดงนี่เอาแล้วเด้อเอาแล้วเด้อ เอาเด้อ เข้าที่แล้วเด้อเข้าที่แล้วเด้อ แดงเข้าที่แล้วเด้อเข้าที่แล้วเด้อเข้าที่แล้วเด้อเข้าที่ระวังระวังไปเต้ด้านหน้า ดีดข้างไปแล้วดีดข้างไปแล้วกลับมาสู้ต่อครับ มากัวข้างนะครับตัวดำมากัวข้างนะครับ เอาแล้วโอ้ยนี่เอาว่าแล้วใครตักแดดแน่วันนี้ใครตักแดดแน่ มากู11ไปดูใครตักแดดเนี่ยไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้ว
ลังสาดยอดคัมภีร์ขวัญใจหนองสโหน
เอ้ยเอ้ย ยังกลับมาต่อหัวนะครับกลับมาต่อหัวนะครับ แดงแกไป
ชนะแล้วนะครับมีผลแล้วครับมีผลแล้ว
ชนะไปแล้วนะครับกลับมาต่อหัว